กราบสบายดีเนาะพ่อแม่อาป้าลุง บาดนี้ก็เงินที่คุณครูเพิ่นฝากมาให้กัปตันล่ะ 10,000 ก็ได้สั่งอิฐบล็อกไป 1,500 ก้อนเนาะ แต่เพิ่นเอามาหาก็ได้ 700 ก้อน เต็มรถ ยังเอามาส่งยังบ่เบิดเนาะพี่น้อง แล้วก็ปูนอีก 20 สอบ หรือว่า 20 สอบแหละ กำลังสร้างเนาะ ขอบคุณคุณครูหลายๆ เด้อ ที่ฝากเงินมาให้เฮ็ดฮ้านเนาะ ขอบคุณหลายๆ ตะกี้สั่งในบ้านนี่แหละ เขาว่ายามฝนเขาบ่ได้หล่อ ก็เลยสั่ง ก็เลยบ่าวแดงเด้ ฮ้านไอ้อันน่ะ ดีๆ ออโต้ไทยนะ แต่งรถนะ เพิ่นเลยว่าแนะนำให้เอานำซุมเจ้าแหละ ก้อน 5 บาทเพิ่นว่า 5 บาทครึ่งเพิ่นว่า มันคือถืกแท้ว่ะ อันนี้เพิ่นก็ส่งบ่แพงเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดเฮือนก็ติดต่อนำเพิ่นได้ ก้อน 5 บาทครึ่ง <laughs> แต่ต้องเอาหลายเด้อพี่น้อง ทั้งปูนทั้งครบสุดแหละในฮ้านเพิ่น เพิ่นจั่งมาส่งให้ <laughs> ยังอีกสามรอบ ยังอีกสองรอบพุ้นเด้นี่นะ คือบ่เอารถใหญ่มาว่าซั่น
ย่านเขาบ่ได้
โอ้ย แต่นี่ก็ยังล่มแหละ
แต่รถนั่นหนัก แต่รถก็ยังบ่แห้ง
<laughs> เดี๋ยวมาอีก บล็อกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปูนมาอีกรอบหนึ่ง
พอดีค่ำดึกเลย
ฮะ สิมืดอยู่บ่
มืดแล้ว เมื่อนี่คือพักเที่ยง
ขอบพระคุณคุณครูหลายๆ เนาะ ที่โอนเงินมาให้กัปตันเฮ็ดฮ้าน เมตตากรุณามาโดยตลอดเนาะ หว่างสองสามมื้อนี่เพิ่นก็โอนเงินมาให้อีก 10,000 ไอ้กัปตันยังบ่ได้เฮ็ดคลิปไอ้ขอบคุณเพิ่นเนาะ โอ้ มืออาชีพขนาด แป๊บเดียวหนึ่งสิแล้วล่ะ <laughs> ไอ้โทรศัพท์คืออยากมัวๆวะ บ่ได้เซ็ตกล้องบ่
โอ้ยเก๊กๆเนี่ยมึงอย่าโดด มันบ่อยู่ก็ เอื้อยอยู่พักขัก
ทำอะไรครับ
ห่อเมียงห่อมาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
FC ปาว่าเบิ่งเอาเด้อมื้อนี้ปาว่างามเป็นพิเศษ
ปากขึ้นหยกแก้วนี่พี่น้องเลย กำลังกีบหมากกอกยาใส่ห่อข้าวสาก
อ่า
เรียบร้อย
นี่
กำลังสิไล่สดพี่น้อง
อืม
สำเร็จแล้วสบายดี
ยาแบบโบราณพี่น้อง เอาใบตองกล้วยห้ามเอา
ใครรู้ว่าผมเป็นใบตองกรุงที่เขาเจ้า
นี่
นี่เด้
ใบตองกีหมากกอกยาเนาะบ้านเฮาเอิ้น
ไอเลือดแต่หมากบ่ท่านเอามาผ่าใส่
ไว้ใส่ ห่อข้าว
สบายดีสบายด
สากพี่น้องเอ้ยี ไว้ใส่ห่อข้าวสาก ตอนนี้ ทีมงานเพิ่นกำลังไลฟ์สดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีคนเข้าเบิ่งเพิ่นหรือบ่ตอนนี้
เพิ่นได้เลยไล่สด2 เดือนแล้ว
เพิ่นเลยไล่สดแต่เฮิงเลยพี่น้องลองเบิ่ง
บ่ฮู้ว่าสิมีคนเข้าเบิ่งเพิ่นหรือบ่เนาะไลฟ์สดตอนนี้ จักคนละฮะ
ทักทาย FC ได้สองคน
โอ้สองคนแหละพี่น้องหากะเข้ามาหากะไล่มีสองคนเข้ามาล่ะ
ไล่สดทาง เฟซดอกบ่แม่นทาง YouTube
กล้องก็สั่นพี่น้องเอ้ยย่างไวบ่ได้ บ่าวบอยเฮ็ดกิน น้าบ่าวเฮ็ดกินมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งบ่าวบอยเฮ็ดกินพี่น้อง เบิ่งหม้อนี่เฮาก่อนหม้อข้าวต้มเฮาก่อน ข้าวต้มอยู่ทั้งพื้นพี่น้องอันนี้ข้าวโพด ไว้ทำบุญ บ่าวบอยเฮ็ดกินยังคือหอมแท้วะ
ต้มแซ่บปลาดุกเนาะ
ต้มแซ่บปลาดุก เอ้าต้มแซ่บปลาดุกคือใส่อิหยังเห็ดอิหยังนำอันนี้
ใส่เห็ดเค็มมัน
<laughs> หาก็เคยเห็นพี่น้อง ต้มแซ่บปลาดุกใส่เห็ดเข็ม <laughs> ใส่อีตูไทย ปลาดุกพันธุ์เลยนี่ตัวใหญ่ๆนี่ ว้าตัวเป็นตะกินอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตะกินเป็นตะกินขนาด ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว กินข้าวแล้วสิเอาไก่ไปชนมื้อนี้ <laughs> ปาโต อันนี้ต้นส้มกัปตันตัดเนาะ ตัดแล้วมันแตกง่าบาดนี้งามอีหลี มะพร้าวกำลังสิได้กินหมากเนาะมะพร้าวเตี้ย ผู้ต้นมะกรูด หมากพี่น้อง หมากก็เป็นแซงเป็นแซงอยู่ได้ขายล่ะหมากของแม่ใหญ่
ตอนนี้ก็ หิวเข่าวก็เพราะหิวเข่าว <laughs> มันจะโมงเลย
สาวๆเพิ่นห่อหมาก
เอาอีกแล้วสาวๆหอมมา นี่ตะลอยเอามอนี่สาวๆ
สาวๆเพิ่นห่อหมากเนาะพี่น้อง
สาวๆในไซกัปตันกำลังสิเข้าสู่ไว้ท้องมันเลย
เบิ่งคนอิฐบล็อกก่อน
ถ้าเอาคนมาปูนน้ำหำ ยังเอาปูนน้ำเด้อค่ะ
สิแล้วล่ะ คนแป๊บเดียว
งามอยู่เนาะบล็อก งามอยู่บ่
น้าบ่าวว่างามเหรอใส่ได้แข็งดีนะ อยู่บ้านนี่มีแต่6 บาท โรงงานหล่อบล็อกสองหม่องได้อยู่บ้านนี่6 บาท7 บาทเด้
อยู่นี่บ่
7 บาทอยู่ในบ้าน6 บาทครึ่ง7 บาท ไปร้อยมีแนวได้เนาะ5 บาทครึ่งก็ยังเงิดอยู่นี่ <laughs> ได้ดีเด้นี่ <laughs>
ขายใช้ขายไว้
เออ
แต่คุณภาพก็ดีคือกัน
เออ เบิ่งก็เป็นตาแข็งดีอยู่ โอเคแล้วพี่น้องค้น แล้วไปทีเรียบร้อยแล้ว ยังอีกสองเที่ยวพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิด หาก็ได้700ก้อนพี่น้อง สั่งไป1,500แล้วก็ปูน20สอบหรือว่า20สอบเนาะพี่น้อง <coughs> เอาอิฐบล็อกมาส่งรอบสองลดค่าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาส่ง ทั้งรถมันเป่ามันบ่หนักแล้วมันค่าพี่น้อง มันล่มแน่ ตีขี้ไปตาม่วนแท้
เตี่ยก็เงินไปเชยซื้อแหน่ซื้อแหน่เตี่ยกำเงินปรับเลย
ทำอะไรนะ
ห่อขนมสบายดีพี่น้อง ผ่าหนัง ผ่าหนัง
โอ้เดี๋ยวไปเขาไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
เฮาอย่างหนังงาม
ยังอีกแล้วนะตีขี้อีกแล้ว
บอกวิเทย
เขตใหม่แล้วเว้ย
โอ้แม่นเว้ยทำแหล่นี่ เออ เอ้ย
เออเดี๋ยวแม่
ตายขอรอ
อะไรวะขึ้นมาสิ
ปาโต สิวหัวกูปิดโลดเด็กน้อยจูนี่
ไปตีไก่เขาเขาก็ตีหัว
ขนมยังอันนี้นะ
ขนมมกพี่น้อง
ขนมมก เอาไปมกใส่ไผ่คือเอาไปหนึ่ง
หนึ่ง
เออขนมหนึ่งซะ
โอ้ย สิมาโสด
ขนมหนึ่งเด้อพี่น้องขนมหนึ่งแหวกขนมมก
มกแล้วก็หนึ่งใส่ไข่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลาย
ได้เลย
น้องแพทย์น่ะก็ดังห้อย
ๆท่านั่งของนางกุลสตรีขนาดเลยตอนนี้
น้องแคทก็มาห่อขนมซอยพี่น้อง
ไปตะกินอีหลีเนาะบาดมันสุกกูเลยสิมาซีมพี่น้องเอ้ย
สีดอกอันสั้นพี่น้อง
เออไปเอามาใส่ดอกอันสั้นนะ
หน้าผักหวยผม อย่าเต้นคะ
เพราะว่าห่อขนมมกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าบ่ได้ห่อน้องแคทสิห่อ
น้องแคทห่อขนมมกพี่น้อง ลดค่ากึ่งดึง ครบแล้วว่าบล็อกบัดนี่ ฮะ โอ้ยไผสิเป็นหนับเนาะ นับไผสินับเป็นแนวนี้ <laughs> โตมันแตกนี่เพิ่นบ่ได้เอามาแถมบ่ ฮะ เออ บ่นับแล้วสิไปนับแนวใด นี่พี่น้องบล็อก 1,500 ก้อน มาส่งรอบสอง มาส่งรอบสองอันนั้นเลย ลดค่า ยังปูนพี่น้องยังปูนไอ้ ยังปูนมา20 สอบ เพิ่นสิแก้ปูนมาให้เลยบ่จัก รถลากน่ะสิแก้ปูนมาให้เลยบ่จัก เพิ่นสิแก้ปูนมาให้อยู่บ่นี่ ความสุขพี่น้อง ตื่นเช้ามาเกลือไก่ค่ำมาเกลือไก่พี่น้องเอ้ยพอได้แย่งเลี้ยงไก่ไว้พอได้แย่ง มีแต่ไก่น้อยเนาะพี่น้อง ไก่ใหญ่ส่ำหนึ่งจับขายไปล่ะ มีแต่ไก่น้อยกำลังสิขึ้นมาใหม่ มีแต่ไก่ตีเนาะ ตัวนี้สองไฟสถิติ พอพัน สายไก่กัปตันเลี้ยงมีแต่เป็นพวกไก่เชิงเนาะ เชิงไทยแล้วก็ปะก้อย เดี๋ยวสินำพม่าเข้ามาแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พม่าเก่งเห็นในคลิปพม่าตีก้อยตายถูกโตเลย โหหมอหมุนนะ จ๊กกุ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 ก ฮ้านกำลังสิก่อสร้างพี่น้อง กำลังสิแอ้ม แอ้มแล้วสิสาบ ก่อเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้จ้างช่าง เดี๋ยวสิลงมือก่อเอง จักสิเป็นแนวใด จักสิงามหรือบ่เนาะ สิลองก่อลองเบิ่ง คิดว่าต้องเฮ็ดได้นะ เพราะว่ากัปตันเคยก่อกำแพงวัดมาแล้ว ตอนเฮ็ดกำแพงวัดเนาะ เคยก่อมาอยู่ ก็ใช้ได้ ไปก่อห้องน้ำอยู่โฮงเฮียนกะ กัปตันก็เคยก่อเนาะ ก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย สิลองก่อลองเบิ่งฮ้านเจ้าของ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเนาะ มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี